Morning Day 4
LETSJAYY อีสัตว์โต๊ะรีดผ้าไม่ใช่โต๊ะกับข้าว
ไม่
เหี้ย
ประเด็นคือมึงเอาโต๊ะรีดผ้าวางไว้บนโต๊ะกับข้าวอีกที ตื่นเช้าวันเนี้ย
โต๊ะมันหนาว
วันนี้เดี๋ยวเราจะไป
หนาวอยู่นะ
Neverland ปะ Never หรือ Ever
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 Everland
Ever หรือ Never
Ever E V E R L A N D
มาถึงรถไฟฟ้า อีแก่นี่ลืมบัตรทีมันนี่
แก่ ใช้คำว่าอีแก่
อีแก่
วิ่งไปเอาของยังไม่เร็วเท่าวิ่งไปหาผู้ชาย
ไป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  น้องน้องพี่รอบ เหมือนที่ไทยเลย สายพันธุ์เดียวกันอีกก็บอก ตรงนี้เป็นบัตรเติมตังค์นะครับ ก็ในการเดินทางใช้เทคนิคปี๊บ
Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub.
ขึ้นมาแล้วนะครับจากสถานี
พอหลังจากทุกคนนะครับ ขึ้นมาจากสถานีกังนัมทางออกที่ 10 แล้วนะครับ ก็เดินตรงมาเรื่อยๆ จนเห็นร้าน Lush นะครับ แล้วเราก็จะรอขึ้นรถเมล์หมายเลข 5002 ตรงนี้นะครับ
Love this moment, yeah. Stay a minute, another minute.
My friend 2 ชั่วโมง ขึ้นรถอีก 2 ชั่วโมงนะครับ ไปเจอกันที่ Everland นะ
Ever Everland Ever Everland
บนรถเมล์มีที่วางแก้ว ที่ชาร์จแบต คือกูว่าประเทศนี้เขาไปไหนมาไหนกันเป็นคู่ไว้ยมึง
แล้วกูที่มันไม่กลัว
อยู่บ้าน แล้วก็พวกไม่สวยอ่ะ อยู่บ้านอยู่บ้านเหมือนกันกูเห็นเขาไปไหนไปไหนกันเป็นคู่ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยคู่กันตลอด
ก็คือกลับไป ประเทศไทยไม่กล้าออกจากบ้านแล้วนะ
แล้วคือพวกตัวสูงๆอ่ะเต็มเยอะใช่ไหมในเกาหลีไม่เขาจะมีคนเตี้ยเลยเหรอวะคนเตี้ยเขาก็มีคนเตี้ยเขาทำไมอยู่บ้าน
คนตัวเขาอยู่ไหน
เดินฮงแด
มึงจะชอบอื้ออ่ะคนตัวอยู่ไหน
อยู่บ้านเหมือนกัน
คนโสดเขาสั่งไก่ทอดอยู่บ้านค่ะ
ทำไมทอดกินบ้าง
Love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute.
มึงขอบคุณมากเลยนะที่พากูมาดูปุ๊
ใครเอ้า
ฮะใครมึงต้องอยู่กับกูถึง 2 ทุ่ม
ว่า ใครบอก
ไง ไง
มึงกี่โมงอะ โอ้ย9 ชั่วโมง
ใช่ ก็กูนะ
ไม่รู้
นะขอร้อง
สรุปเขาบอกว่าพลุมีเฉพาะตอนปีใหม่
มึงก็แรงเกิน ช็อตกันไปช็อตกันมาเยอะ
เอ๊ เนี่ยต้องไปขึ้นซัตบัส
เดินตรงมาเรื่อยๆจะเจอร้านเช่าชุดเหรอ ชุดนักเรียน
เข้าเลยหรือเราจากไปคิวพาร์ทก่อน
ว้าว
เราอาจจะ
ต้องต่อแถวไหนอ่ะ
ไม่รู้ให้ครับไปต่อ ก็คือเราไม่ได้ซื้อ Q Pass มา ก็คือตั้งใจว่าจะซื้อบัตรลัดคิวใช่ไหม แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าเหมือนกับว่าบัตรอ่ะมันมีขายเฉพาะบัตรมันมีขายเฉพาะในเว็บ Everland แล้วก็ มันต้องซื้อล่วงหน้า1วันอย่างน้อย1วันถึงจะมีขาย ซึ่งถ้าเรามาวันนี้ก็วันนี้มันก็จะไม่ขึ้นให้มันก็จะไม่ขึ้นให้จองใน
เข้าชุดนักเรียน
เว็บ ก็มันจะมีขายแบบ3เครื่องเล่นกับ5เครื่องเล่น แต่ว่าราคานี้ไม่แน่ใจว่าต่างกันเยอะไหม ถ้าใครที่จะซื้อ Q Pass มา Everland ก็แนะนำให้ซื้อล่วงหน้า1วันในเว็บมัน ซึ่งเป็นภาษาเกาหลีล้วนก็เปิด Translate เอา
เขาอ่ะ
เดี๋ยวไปเช่าชุด นักเรียนเกาหลีกันครับ เขาฟังภาษาอังกฤษไม่ออก แต่ว่าเขาใช้ Google Translate เอา แต่เขาพูดภาษาอังกฤษมากูฟังเขาออกอยู่
หรือเขาฟังอิงเราไม่ออก
เออกู
สำเนียง
ใช่ไหม
ว่าเขาฟัง
เองแต่
ทางอิงเราไม่ออกซึ่งร้านเช่าชุดจะอยู่ตรงข้างหน้านี้เลยซ้ายมือ
สำเนียง
ร้านเดียวค่ะไหนคุณพี่มีร้าน
ใช่
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this
Write the group together อะแปลว่าอันเดียวเลยมากี่คนก็เขียนอันเดียว
อ่ะ
อย่าไปขวางก็มาเขียนอันเดียว
เขียนอันเดียวแล้วคือเราจะรู้ได้ยังไงว่า
ก็เธอเลือกเอาสเวตเตอร์กี่อันเอาชุดละกี่อันอย่างนี้เปล่า
อันนี้ต้องเอาอะไร แปลก่อนแปลก่อน5 คนพอดีหรอกลุ่มหนึ่ง
ติดต่อเช่าวันวัน
บันเทิงล่ะ
ให้เกาหลีเอ๊ะ
นี่ไงชื่อมีกี่คนมี5 คนพอดีเลย
มีห้าคนพอดีเลยอะ
โอนมามึงโทรดิดอกเบอร์กูไทยมา ทำ
ฉ่ำวีน วีนฉ่ำ
10,000ไปก่อนแล้วก็ให้ไปลอง
เหมือนคืนมัดจำหรือ
แล้ว หมื่นมัดจำ
อ๋อ
เปล่า
ก่อนหรือเปล่า
อ๋อเข้าใจแล้ว
เก็ตไหม
มันมีเขียนอยู่ว่าถ้าไปลองแล้วอ่ะ แล้วไม่เอาอ่ะมันก็มีก็เสียเงิน
ก็มาเอา ก็แปลว่าให้เราไปลองก่อนแล้วเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยมาอีกทีมาจ่ายทั้งหมดแน่เลยพอแกเห็นเมื่อกี้ที่เขาเอาเราเข้าไปเขาวางเงิน4 คนก็คือ40,000
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เออ
วอนแล้วเขาก็เดินเข้าไป
กูไอ้นี่แหละข้างในมี KFC กูจะกินไก่ KFC
A few moments later.
อันนี้หลังจากที่เราลองชุดเรียบร้อยนะเขาจะให้ number มาแล้วเอาไว้ไปเอาคืนไป
สวยฉ่ำหอมลงตรงตอนที่บอกว่าช่วยจำกันหน่อยนะคะ
เอาเสื้อผ้าคืน
228 นะคะ
2
งวดนี้
8 เออ เริ่มเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แปะไว้ในนี้นะ พี่แปะไว้ที่พาสปอร์ตนะ โอเค
감사합니다 แล้วคือ
ที่แท้พี่โยมพี่แข่งไงวะ กูบอกแล้วอีมอลี่บอกว่า อยู่กับก๊อฟทีไรอะกินแต่ไก่ตลอดเลยอีก๊อฟพาไปกินไก่เหรอกินไก่อีกแล้วอ่ะ
Stay a minute, another minute.
ว้า ของปลอม
ว่าที่เราต้องต่อคิวก็คือดูที่คิวยาวที่เราไอ้นี่ไม่ได้ใช่ปะ
คิวนานก็ไม่คิวนานก็แค่เราเสียเวลารอเฉยๆอะ
อุ้ยทำไมวันนี้มันหนาวขนาดเนี้ย มึงกูเหมือนเด็กบูลลี่ปะ
ผมอยากจะท่าเดิม
เหมือนเด็กไทยที่เรียนนานาชาติอะอีดอก
มึงเหมือนพวกเด็กเฮี้ยๆที่พ่อแม่รวยๆอ่ะ
ไม่พ่อผิดพ่อแม่เพิ่งรวยด้วย
เดี๋ยวนะ ต้องเดี๋ยวขอแพนกล้องไปที่เด็กที่จะโดนบูลลี่ก่อนนะ
ในชีวิตจริงมึงเห็นนั่นไหมเป็นเด็กใหม่ มันมาทำตัวสวยตัวเด่นกว่าเรา เดินเข้าไปชนมันเลยไหม
เดี๋ยวเข้ามา จับดิ อุ้ย ไม่ดอกเลยชนจริงจัง เริ่มเลยเหรอใส่หูกันไหม
ใจหูอะไรใจหูอะไร มึงเด็กใหม่แม่มึงเสน่ห์กูเหรอเสน่ห์กูเหรอ
เราชื่อแนนโน
เออ แล้วชื่อ
ผิดเรื่องผิดเรื่อง คือมันกว้างมากเลยแล้วคนไม่ได้แบบไม่ได้แน่นขนาดนั้นอ่ะ
วันธรรมดาด้วยแหละประเด็นนะ
เหมือนมัน
อุ้ยน่ารักมากคาเฟ่ค่ะ ตื่นเต้นอ่ะเหมือนเด็กเพิ่งได้เข้าเที่ยวอ่ะ อยากได้หูอะ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love.
อันนี้เป็นกุ้ง
อันนี้เป็นไก่
แบบแปลกๆมากเลยมันแบบแตกๆสักอย่าง
แล้วก็มีอันเนี้ย ซอสมะเขือเทศกับมัสตาร์ด honey mustard แกใส่เข้าไปในเบอร์เกอร์เลยเหรอ
ตายแน่เลยกูเล่นเนี้ย
เข้าคิวปะ
ถ้าไป ได้ไปกุ้งว่าตายแล้วก็ไม่ได้อะไร
อันนี้300กว่าบาทนะ13,000
อันนี้เป็นแบบเซต300กว่าบาทของแกเป็นแบบกิน200นิด
แพงอยู่แต่ก็
ๆเอ้า เดี๋ยวว่าไม่เซ็ต
กินไหมล่ะ
ตอนนี้เขากินทำไม
ขนมปังมันแบบ แปลก
เหมือนโควิดอ่ะ
เออ feel นั้นอ่ะ
ตัวดอก
ยังไม่รู้ตัวนะคะว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพอกลับไปไทยใช่ป่ะไปดรีมเวิลด์กูจะใส่ชุดนักเรียนไทย
ๆเออ
แล้วก็ไปเล่นที่ดรีมเวิลด์
หา
หนาวมากเลยอ่ะ
บรรยากาศมันจะแบบเย็นๆแล้วก็ ดีอ่ะสบายแบบหลังไม่เปียกอ่ะ feel ดรีมเวิลด์
อยากลองเล่นนะอันเนี้ยที่มันเหรอ
ปลาไปเหรอปลาแล้วก็ไม่เด้งเหรอ เอาล่ะ มีสองอัน
You got me feeling love, even though I hold us up. Let me know if you ever think that.
กลัวคนอ้วกใส่หัวอะ
A minute, another minute.
แล้วกระเป๋าอ่ะ
Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this.
อุ้ยนักเก็ต นักเก็ตปลานักเก็ตปลาลา
เสี่ยวตูด
กูว่ามันถ่ายตัวเองหรือมันถ่ายเรา
มึง เป็นไงบ้างไปเครื่องต่อไปเลยปะ
ไปเลยค่ะสุดยอด
ก็หัว
มองไม่เห็นใครเลย มองไม่เห็นใครเลยกูพยายามจะแบบอยู่ไหนวะเดินด้วยนะ หาไม่เจอเลย
มึงขอทำบ้างได้
ไปมาเก็บผ้า
เอาไปไวกิ้งด้วยแล้วกูเอามากูไม่รู้ไอ้เหี้ยเนี่ยไป
สองต่อเลย อีดอกหน้าโว้
คือ มึงลืมไว้ที่ร้านเบอร์เกอร์ไอ้เหี้ยนี่เก็บมาไม่ได้ไวกิ้งแล้วมันก็ลืมไว้บนไวกิ้งแล้วกูก็เก็บมา
เหี้ยมาก
Stay a minute, another minute.
ไปไหนอะ
Stay a minute.
เก็บเล่นอะไรที่มันน่ากลัวได้แต่ไวกิ้งไม่ได้มันจะอ้วก
ไม่ใช่ไวกิ้งมันขึ้นลงลงเอง
อะไร ของครอบครัวมันเป็น family เล่นกับพ่อแม่ให้แกไปเล่นคนเดียวเลยนะ
ไป
ไม่ใจก็ไปเล่นด้วยกันอ๋อ
ไปเล่นเครื่องอื่น
ไปเล่นด้วยกันด้วย
ต้นไม้บ้านเขาสวยเนาะ ไปที่อากาศปะ
คิดว่า ก็อารมณ์แบบเอาคุณนายตื่นสายมาปลูกที่นี่ก็ไม่ขึ้นนะมึง
เออ
ไม่มีแดดเครื่องเล่นที่เป็นรถไฟแบบถอยหลังนะคะคันเล็กคันน้อยนะคะแต่เรามาดูกันนะคะว่าเราจะอู้นักเก็ตป่านักเก็ตป่า
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I minute, another minute? Hold on a second, I love this moment, yeah.
ต้องมาโดนเครื่องนี้
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
เนี่ยมึงดูดิ ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อกี้ไม่ทันสังเกต อ๋อ นี่ไง เออ น่าจะอ้วกแหละ <laughs> กูว่ากูก็จะอ้วกนะ แต่กูอยากเล่นอ่ะ
โอ้ยดอกอันนี้มาเรียนบ้านเราอยากเล่นนี้
อ๋อ
Another minute, hold on a second. I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute.
A few moments later.
อยากจะไปอยู่บนนั้นจัง บนนั้นน่ะ เขาปิดแล้วปะเนี่ย เอาละ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine?
ไปละดิ่งทะลุสะดือโลก
Another minute, hold on a second. I love this moment, yeah.
สุดมัน
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting
จะไม่ได้อะไรต่อ
บ้านผีสิง
ไอ้สิเสร็จแล้วกันนี้
Yes.
เพื่อนอะไปไหนอะ
ก๊อปขี้
กูอยากกินข้าวโพดอะ
มีไฟอ่ะ
ทำไมกูไม่ไหนถอน
ให้ใครมีไฟปะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีใหญ่มากแต่ก็ว่าทำไมก็ว่ามันหนาจัง
แกะให้หน่อยดิไม่รู้เดี๋ยวกันให้ดูนะคะ
โชว์ไส้หน่อย
แกะยากจัง
โชว์ไส้หน่อย อ่ะไม่ใช่คนละไส้
น้ำดีอ่ะ
โอ้
ดีไหมอร่อยมาก
โอ้
อร่อยเกิน
โอ้
แล้วมันดีเนาะมันดีอ่ะ
อืม
กูได้จิ้มแล้วกูไปละ
อืม
เออกูจะแกกิน
โอ้น่ากลัวน่ากลัว
ดรีมเวิลด์ดูน่ากลัว
อ่อมมากอีดอกอันนี้มันน่ารักชิบหาย
เป็นแบบเด็กน้อยผู้ดีอ่ะ
เออ
ดรีมเวิลด์น่ากลัว
โห โหมึง
มากอีดอก
มึงดีมากกับน่ากลัวมาก
ต้องวิ่งออกอ่ะ
คนหัวลุกอ่ะดูดิ
ตอนแหลมมาก
ไปยังไปเร็ว
มึงเวลามองหน้าคนตอนไหนอ่ะ แล้วมีไม่ต่างที่ไหนแล้ววิ่งแต่กลัวเขาว่าตื่นน่ากลัวมากจากตรงนู้นอะเพื่อว่าจะมี active fashion อะ
อ้าวมึงมันน่ากลัวจริงๆมันน่ากลัวมากจริงๆมึงอีเหี้ยผีแคสเปอร์เต็มเลย
ผีน้อยอ่ะ
ไม่ต้องเข้าไปก็ได้ตรงนี้ก็ได้
มันเป็นผีน่ากลัวไหมอ่ะ
เออ ไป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 มันเอาไว้หรอก
แล้วให้กดเล่นเองด้วยนะ
ไม่คิดว่าเป็นแบบนี้
มันบอกว่ากูเชียร์
you ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มดู you เข้าไปในนั้น จะไปเล่น T Express เข้าไปในนั้นเลย กินอะไรคะ
แต่อย่าเพิ่งกินเลยเดี๋ยวจะอ้วกออกมากลางทาง
ว้าว
Stay a minute.
เดินเข้ามาข้างในนะมันจะมีร้านค้าตรงนี้ เราก็ตามหา T Express ไอติมขายเยอะมาก ไอติมขายเยอะมาก
เปรี้ยวอ่ะ
อันไหนอะ
ก็เหมือน
จะเข้าไปทำเหี้ยอะไรนะ
นี่เจอแล้วเจอแล้ว T Express
เดี๋ยวเราค่อยไปบ้านผีสิงกันใหม่ปะเมื่อกี้แม่ง
แกเมื่อกี้น่ากลัวเกิน
อาหารเข้าไม่ได้อ๋อเบียร์
Can you hold up?
เบียร์เข้าไม่ได้
Need no coffee yet.
ก็อาหารนั่นแหละ ปะ
Got no makeup. How do you look so fine? Bust up.
ขอรูปหัวเขาหน้าหมวกคัดสรรหน่อย
เข้าไม่ได้
กริฟฟินดอร์
มีบ้านกริฟฟินดอร์กับบ้านอะไรนะ มีกริฟฟินดอร์กับอะไรนะ
ยังมีสี่บ้านเหรอ
มีบ้านอะไรบ้างนะ
A few moments later.
ทำอะไร
เราขอให้เสี่ยงทายว่าใครจะเป็นคนเดียวที่ได้นั่งบนรถไฟเหาะขบวนนี้ โอเคปะ
โอเค
โดยการโอละน้อยออกมา
ต้องออกคนเดียวใช่ไหมไม่ใช่ ออกคนเดียวไปเลย เล่นจนกว่าจะออกคนเดียว
ไม่ใช่ไงก็ถึงออกมาแล้ว
ไม่ใช่เล่นจนกว่าจะมีคนที่ไม่เหมือนคน
โอเคโอน้อยออกเฮ้ยไม่ใช่กูเว้ย
ออกจนกว่าทีเดียวรู้เรื่องเลย ทีเดียวเสียว ทีเดียวเสียวเลยชายแท้100%ทีเดียวเสียวเลย
ทำไมมึงชอบหันหางเต่าให้พวกกูอะ
โอ้ยหาความรักความเมตตา โงอ่ะ
แล้วไม่ออกกันเร็วไปนะมันแบบเยี่ยมตามปุ๊บออกกันเร็วเลยไอ้สัตว์กูยังประมวลไม่ทันเลยว่ากูคนเดียวเหรอเมื่อกี้เหี้ย
เสียวจ
นี่ชัดมากเลยมีใครอยากมานั่งกับพี่ก๊อฟ ออกเลยได้ปะ ปวดฉี่มากเลยตอนเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวก็ใกล้ถึงแล้วแล้วก็ได้ไปแล้วก็หมดแล้วก็ได้ฉี่แล้ว
ไม่เป็นไรมีผ้าอนามัยพอดีเก็บ
우리 모든 손님이 안전하게 하차를 완료했네요.
เด็กยังเล่นเลยเนาะ
ลิ้นชักเขาจะเลื่อนปิดแบบเปลี่ยนขบวนเขาก็เลื่อนปิด
A few moments later.
เป็นยังไงบ้าง T Express
สภาพเยี่ย เยี่ยมาก
สนุกมาก
ดีมากเลยอันเนี้ยต้องมาเล่น
มาก recommend เลย
ใช่ใช่ใช่
จริงคือไอ้ที่ไปต่อมาเล่นๆคือแบบว่าเด็กน้อยไปเลย
อันนี้คือแบบ
ต้องที่นี่เท่านั้นเท่านั้นเลย จริง
เต่าอันเออ
จริง
คุ้มค่ากับการรอคอย
ถูก
อ่ะรอข้างหน้านะว่ะ
ถึงแล้วนี่ ถึงเราอ่ะเราถึงแล้วปะ
มันบอกรอข้างหน้า
แล้วก็ขากลับเราก็จะเดินทางกลับทางเส้นทางเดิมนะครับ โดยการไปขึ้นรถเมล์ตรงที่เราลงแต่ว่า เบอร์อะไรนะ 502B 5200B
ที่นี่เหลือ2,000ว่าใช่ไหมทุกคน
เราก็กลับไปทางที่ทางเดิมที่จอดรถจอด แล้วก็ใช่รถคันที่มีไฟไหม
ไม่อุ่นยอมเย็นกันไปหมด
เอา service ป่ะ
ไม่ใช่
เรานั่งดีมา
คือเด็กมีตังค์
5002
ขึ้นบนหรือลงล่าง
อ้าวตังค์ไม่พอ
อันนี้มันไม่ใช่ไก่ทอดเอ้ยใช่ป่าวะ อันนี้ไม่ใช่ไก่ทอด อันนี้ไม่ใช่ไก่ทอด
กังนำ ใช่ปะ
กังน้
ใช่ไก่ทอดที่กูอยากกินปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นไก่ทอดแบบ ไก่อย่างเงี้ย
ไก่ทอดเกาหลี
A few moments later.
รู้ป่าวว่าคือร้องเพลงอะไรอ่ะ
อืม
กลับมาได้หรือเปล่า ป่าป่าแล้วป่า กลับมา ฉัน ที่ได้ไหม